ครับ น้องเต่าขึ้นมาแล้ว ทำการเดิน สปอนเต่า ต้องมีลบไหมพี่
ไม่ต้อง
ไม่ test ให้เขาดูหน่อยเหรอ
อ๋อ test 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 สักอันแล้วกัน
กดลบกดลบ
โอเค ลบอันนี้แล้วกัน
โอ้ยอันนี้ไม่สวยก็กินไปเรียบร้อย save ไปแล้ว B B พี่ B
โอ้ย
อันนี้อะไรอ่ะ
B B B
มันเลข8เลย
อ่า B
อุ้ยสวยอยู่ ตัวโอตัวโอตัวโอ พี่จะกด save แล้วบอกกันนะ <laughs> โอเค
โอเค
ครับ
นี่เอานี้ให้ดู
อ๋อดูอันนี้ก่อนให้ดูอันนี้ก่อน ผิดปุ่ม ผิด terminal
อ๋อ
บัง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  นี่นะครับ รอครับรอครับกำลังรออยู่นะครับ ปุ๊บปุ๊บโอ้โห นี่อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย